สวัสดีครับ พบกับ JJ Percussion and Repair ช่วง Question and Answer Season หนึ่ง Concert Snare drum ตอนที่ หนึ่ง สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นนัก percussion รุ่นใหม่ไฟแรงของประเทศไทยของเราในเวลานี้นะครับ ซึ่งมีผลงานในการโซโล่หรือว่าในการเล่นวงต่างๆ มากมาย ซึ่งปัจจุบันพี่คนนี้ก็เป็นนักดนตรีประจำวง Thailand Philharmonic Orchestra วง Million Wind Philharmonic และวง Bangkok Metropolitan Orchestra นะครับ โอเค ยังไงก็ขอเชิญคุณมิเตอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิเตอร์ครับ
สวัสดีครับ คุณเจเจครับ
โอเค ในวันนี้ขอผมขออนุญาตเรียกคุณมิเตอร์ว่าพี่มิเตอร์แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นศัพท์ที่ผมเรียกใช้เรียกเขาบ่อยๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะครับโอเคครับ
ครับ อ๋อ ได้เลยครับ
โอเค มาคำถามแรก เอ่อคำว่า snare concert สำหรับคุณมิเตอร์เนี่ย หมายความว่าอะไรครับ
แสดงคอนเสิร์ตของผมเหรอครับ
ครับ
มันก็หมายความว่า snare ที่ใช้เล่นในออเคสตราหรือไม่ก็วง wind band นะครับ นี่แหละครับ snare คอนเสิร์ตของผม
งั้นแสดงว่ามันคือ snare อะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ หรือว่า snare ที่เขาสร้างมาเพื่อเล่นในวงออร์เคสตราหรือว่าวง wind โดยเฉพาะครับ
อ๋อ ต้องเป็น snare ที่สร้างมาเพื่อเล่นในวงออเคสตราโดยเฉพาะครับ
อืม เอ่อแล้วรบกวนลองบอกข้อแตกต่างได้ไหมครับว่า snare ทั่วๆไป หรือกับ snare ที่สร้างมาเพื่อวงออร์เคสตราโดยเฉพาะเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม
มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงครับ
snare เอาที่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องแส้นะครับ snare ที่เขาสร้างมาเพื่อออเคสตราเนี่ย มันก็จะมีสามแส้สองแส้สี่แส้ก็ว่ากันไปครับ แต่อย่าง snare กลองชุดทั่วไป ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นกันแค่แบบแส้ชุดเดียวอ่ะก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องตัวถังเนี่ย แล้วแต่เลยครับ มันก็ไม่ได้มี fix อะไรว่า snare คอนเสิร์ตจะต้องมีความหนาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงครับ
ก็คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแส้ถูกไหมครับ
ถูกถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าตัวถังเนี่ยก็อาจจะคล้ายกันบ้างหรือว่าต่างกันมากแล้วแต่
อืม ใช่ แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ในวันนี้เรามี snare อยู่ข้างๆคอมพิวเตอร์ใบหนึ่งนะครับ
อ๋อใช่ครับ
ช่วยรบกวน
เออ
เอ่อแนะนำมันนะครับว่ามันคือ snare อะไรยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับ
ได้ครับ snare ตัวนี้เนี่ยครับ ยี่ห้อ Pearl ครับ รุ่น Pearl Philharmonic ครับ เป็นอลูมิเนียม สิบสี่ นิ้วคูณ สี่ ครับ
อืม
ก็คือเห็นได้ชัดว่ามันเล็กมากครับ มันมีแค่สี่นิ้วเอง เราจะไม่ค่อยเห็นตามทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่เขาไม่ค่อยนิผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ค่อยนิยมกันมากเท่าไหร่ครับในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าผมส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบใบนี้มากๆ เพราะว่ามันเล็กดีครับ แล้วมันก็เล่นเสียงเบาๆเนี่ยได้ชัดเจนมากๆครับ
อืมอันนี้คุณมิเตอร์คิดว่ามันเหมาะกับใช้เล่นอะไรยังไงเวลาไหนบ้างครับ
อ๋อใช้เล่นยังไงล่ะเวลาไหน
เอาที่คุณมิเตอร์ถ้าใช้ไปเนี่ยจะใช้ในโอกาสไหนบ้างครับ
อ่า แรกสุดเลยนะครับก็จะเป็นออดิชั่นแน่นอนครับ
อืม
เป็นตัวนี้นี่เหมาะกับการเล่นออดิชั่นมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบที่เล็ก
ครับ
แล้วก็เวลาเราเล่นในห้องออดิชั่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ได้ใหญ่มากเหมือนเราเล่นใน concert hall การที่เราได้ใบเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นได้ชัดขึ้น และก็ไม่ดังจนเกินไปในแต่ละ excerpt ครับหรือว่าโซโล่ก็ดีใช้ใช้ในเรื่องของการโซโล่ก็ก็เหมาะนะครับ เพราะว่าเราเล่นเราไม่ต้องไปแข่ง เราไม่ต้องไปเล่นสู้กับเครื่องอื่นนะครับ เราเล่นโซโล่คนเดียวเนี่ยใบเล็กแค่นี้ก็ก็เอาอยู่แล้วครับสำหรับผม แต่ในออเคสตราก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็เคยเอาไปใช้ในเล่นในวงออเคสตราเหมือนกัน เป็น passage ที่แบบต้องการ articulate ชัดๆ เบาๆ เร็วๆ การเสียงที่พุ่งออกไปอย่างชัดเจน ผมก็ใช้ใบนี้ครับ
อืมแล้วแส้นี่มัน
อ่ะ
มีสามแส้แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับลองอธิบายให้สักนิด
มาถึงแส้ของมันแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
รบกวนโชว์ให้กล้องดูหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะนี่ครับ
อาจจะมีสามแส้หนึ่งสองสาม
สามแส้ สามารถปรับ ปรับได้ทั้งสามแส้เลยนะครับ แต่ว่าสองแส้ล่างกับบนสุดเนี่ยจะเหมือนกันนะครับสำหรับใบผม ตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ใช่แส้ประมาณนี้ มันจะเป็นแส้เขาเรียกว่าอะไรแส้สีเหลืองแส้เอ็นเหรอ
แส้เอ็น
อ่าใช่มันเป็นแส้เอ็นแต่ว่าส่วนตัวผมที่ใช้เนี่ยเพราะมันเป็นใบที่เล็กอยู่แล้ว และเหมือนกับแส้เอ็นเนี่ยมาใช้เอาไว้ใช้ตีเบาใช่ไหม
ดัง
เอาเหรอ
ดังแล้วแต่สครูถ้าสำหรับแบรนด์เพร์ลเนี่ยเขาจะอธิบายไว้ว่าแส้ N เนี่ยเหมาะสำหรับเสียงที่ดัง
อ่า
แต่ว่าแส้ขอขอขออนุญาตนะครับคือแส้เราจะเห็นได้ว่าอันเนี่ยอย่างที่เขาบอกคือแส้ซ้ายกับแส้ขวาเนี่ยเหมือนกันเลยเหตุผลที่มันเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นกลองที่มีขนาดเล็กพอเวลาเล่นเสียงดังเนี่ยมันเลยไม่จำเป็นต้องใช้แส้
อ่า
N ก็ได้
อ่า
สามารถใช้แส้แบบนี้ก็ได้
ถูกต้อง
นะครับส่วนแส้กลางเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่า เอ้ยทำไมไม่เหมือน Philharmonic รุ่นอื่นเลย สังเกตได้ว่าแส้กลางของใบเล็กเนี่ยจะเป็นแส้ลักษณะเป็นทำจากสายกีตาร์
อืม
จะเป็นจะมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆ จะไม่ใช่ขดลวดเหมือนรุ่น ห้า นิ้ว หรือว่ารุ่น หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งแส้ขดลวดกับแส้สายกีตาร์เนี่ยจะมีข้อแตกต่างตรงที่ ถ้าเป็นแส้สายกีตาร์จะมีความ sensitive ในเรื่องเสียงเบาค่อนข้างมากกว่าขดลวด มันตอบโจทย์ในการเล่นเบาๆบน snare ขนาด สี่ นิ้วครับ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ได้ความรู้เยอะเลยครับจากคุณเจเจ
โอเค คำถามต่อไปนะครับ สำหรับคุณมิเตอร์เนี่ย ถ้าเราจะซื้อ snare คอนเสิร์ตใบแรก สักใบหนึ่งเนี่ย คุณมิเตอร์มีข้อแนะนำหรือคำแนะนำยังไงบ้างครับ ในการเลือกซื้อ snare คอนเสิร์ตครับ
การเลือกซื้อ snare คอนเสิร์ตใบแรกของตัวเองนะครับ ความชอบล้วนๆเลยครับผมว่า
อืม
ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมซื้อใบนี้เพราะความชอบอย่างเดียวเลย ผมตอนที่ผมเรียนอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย ผมได้ใช้ snare Pearl Philharmonic รุ่นนี้แหละครับ แต่เป็น ห้า นิ้ว
อืม
แล้วผมชอบเสียงมันมาก ผมใช้มันประจำเลย พอมีโอกาสได้ซื้อเนี่ย ผมก็เลยอยากได้ที่เป็นอลูมิเนียม Pearl Philharmonic
ครับ
แต่ที่ผมซื้อใบเล็กมาเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่าใบนั้นเนี่ย หนึ่งเลยมันหนักมาก ห้านิ้วใช่
ไม่ถึงห้านิ้วใช่ไหม
ห้านิ้วเนี่ยคือมันหนักมาก แล้วก็ความ sensitive ผมไม่เคย เอาจริงผมไม่เคยตีใบนี้มาก่อนเลย ก่อนที่ผมจะซื้อ เพราะผมไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเจอมาก่อน ผมแค่เจอตาม YouTube ได้ฟังเสียงตาม record ต่างๆ แค่นั้นเอง ผมรู้สึกว่าเออ ฟังใน record แล้วเสียงมันดีมากเลย เสียงมัน มันพุ่ง มันเพราะ แล้วก็มันคม มันคมชัดมาก
อืม
ผมก็เลยเออ ซื้อมาลอง แล้วก็ชอบมากครับ
อืม
ก็เลยแนะนำว่าลองหาดู record เยอะๆ เราชอบแบบไหน เราต้องการเสียงแบบไหนเนี่ย นั่นแหละครับ เป็น snare ใบแรกของเรา สำหรับตัวผมเองนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานเนี่ย เอาจริงตัวนี้ก็ไม่ได้ all around มากมายเท่าไหร่ มันก็เวลาจะเล่นดังๆเนี่ย ก็จะลำบากนิดนึงก็ต้องไปยืม snare คนอื่นมาใช้นะครับ ถ้าสมมติอยากได้เสียงใหญ่ๆ แต่ถ้าเรื่องการเล่นโซโล่เนี่ย หรือ audition เนี่ย ใบเนี้ยเหมาะมากครับ
อืมถามว่าตอนเล่นอยู่ในวงเนี่ยแล้วคุณมิเตอร์ต้องเล่นเพลงที่ตัวเองใช้ snare เนี่ย
อืม
คุณมิเตอร์ใช้ snare ใบไหนบ้างครับในการเล่นที่ผ่านมาครับ
อ๋อ ที่ผ่านมาเลยนะครับ ถ้าเป็นเพลงทั่วไปเนี่ย เพลงที่ ไม่ได้ ต้องการเสียงที่ เบามาก ผมก็ใช้ snare ที่วงนะครับ ที่วงจะมี Yamaha นะครับ รุ่น Grand Symphonic นะครับ ห้า นิ้ว อ่า เป็นไม้ นะครับ แต่ว่าถ้าผมจะต้องการเสียงที่ เล็กๆ แล้วก็ articulate ชัดๆเนี่ย ผมก็จะ snare ผมไปใช้นะครับ ก็เคยเอาไปใช้บ้างแล้วบางคอนเสิร์ตนะครับ
อืม โอเคมาถึงคำถามต่อไป
อืม
ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่า คุณมิเตอร์เนี่ยอย่างที่เขาพูดไปเนี่ยเขาจะชอบ snare ที่มีลักษณะสามเส้นหรือว่า snare ที่ ผลิตมาเพื่อเล่นในวงออร์เคสตราหรือวง wind โดยตรง
ครับ
ก็เลยอยากจะถามว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่มี snare สามเส้นสามแส้
อืม
เรามี snare แบบ อาจจะเป็นแบบ ออร์เคสตราก็ได้แต่ว่าเป็นแส้เดียวเงี้ยหรือว่าเป็น snare กองชุดที่มีแส้เดียวเหมือนกัน
ครับ
เลยอยากจะถามคุณมิเตอร์ว่าถ้าเกิดเราเจอกลองประเภทเนี้ย เราเรามีวิธีการจูนมันยังไงครับ
อ๋อ มันก็ต้องดูลักษณะของกลองเลยครับว่า มันใหญ่ขนาดไหน เป็นกลองแส้เนี่ยมัน สามารถ รองรับกลองนั้นได้มากแค่ไหน ถ้าเราต้องการเล่นในออร์เคสตราใช่ไหมครับ แล้วเราใช้ snare กลองชุดเนี่ย เราก็ต้องพยายามจูนให้มัน คมชัดมากที่สุด articulate ต้องชัด หรือเราอาจจะ mute เพิ่มก็ได้ เพื่อให้เสียงออกไปเนี่ยมันชัดขึ้นนะนั่นก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะนะ
อืม
ถ้าเรามุดเราไม่มี snare ที่ผลิตขึ้นมา เพราะเฉพาะออร์เคสตรานะครับ อืม
อืม มันมาถึงคำถามต่อไปนะครับพี่ปีเตอร์คิดว่า snare เหล็กกับ snare ไม้เนี่ย มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างครับแล้ว คุณปีเตอร์เนี่ยชอบ snare ที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็นไม้มากกว่ากันเพราะอะไรครับ
อืม ข้อดีข้อเสียนะครับ
ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องความชอบก่อนแล้วกันครับ แน่นอนผมต้องชอบเหล็กครับ เพราะผมซื้อเหล็กมา และส่วนข้อดีข้อเสียเนี่ย มันก็แล้วแต่ การใช้งานนะครับ ผมว่า snare ที่เป็นเหล็กเนี่ย มันจะให้เสียงที่ จะเรียกว่าไง เรียกว่าแข็งกว่า เรียกว่าพุ่งมากกว่าก็ได้อ่า
อืม
ส่วน snare เป็นไม้เนี่ย ก็จะมีความนุ่มนวลของไม้มากกว่า นะครับ articulate ของเหล็กเนี่ย มันก็จะ ชัดมากกว่าสำหรับตัวผมโดยเฉพาะนะครับ ผมก็เลยชอบใบเหล็กมากกว่านะครับ
อืม
แต่ใบไม้ผมก็ชอบ อ่า แต่แค่ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อครับ รอใบต่อไปครับ
อ๋อ อืมนะครับ โอเคคำถามสุดท้ายนะครับเอ่ออยากจะให้พี่มิเตอร์ฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปเราอยู่ณตอนนี้ อยากให้ฝากเกี่ยวกับการเลือกซื้อกลองใบแรกสำหรับ concert snare แล้วก็การดูแลรักษามีวิธี ดูแลรักษาง่ายๆยังไงบ้างให้ ลองแนะนำมาให้เราหน่อยครับ
อ๋อ ได้ครับ ก็ การเลือกซื้อก่อนเลย ก็ซื้อตามความชอบนั่นแหละครับ ผมว่า เราชอบใบไหนก็ซื้อใบนั้น เราชอบเสียงแบบไหนแล้วก็ซื้อใบที่ให้เสียงแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวผมที่ชอบเป็นเหล็ก ผม ผมก็ซื้อแบบเหล็กมา แล้วเวลาเราซ้อมเนี่ยเราจะมีความสุขกับการซ้อมมากกว่า snare ที่เราไม่ได้ชอบ อันนี้ก็สำคัญนะครับผม ผมว่า เรื่องการเลือกซื้อ พูดไปแล้ว ต่อไปเรื่องการ
ดูแลรักษา
ดูแลรักษา รักษานะครับ ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ เช็ดมันบ่อยๆ แล้วก็คลุมผ้าไว้ตลอดเวลาที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วเราจะออกจากห้องจากห้องเย็นไปห้องร้อนเนี่ย แล้วก็ใส่กระเป๋าออกไปนะครับ ฝ้ามันจะได้ไม่ขึ้น แต่ถ้ามันขึ้นเนี่ย
อืม
แล้วก็ ส่ง JJ Percussion Repair ไปขัดนะครับ
ขอบคุณครับ อ่าใช้ได้เลยครับแบบนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณมิเตอร์มากนะครับสำหรับเกี่ยวกับ
อ๋อครับยินดีครับ
Concert Snare episode แรกนะครับ ก็ใครที่อยากติดตามผลงานของพี่ปีเตอร์ หรือคุณปีเตอร์ของเราก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างสำหรับการติดต่อหรือว่าติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram นะครับ ส่วน episode
Follow มาได้ครับ
โอเคครับ follow มาได้เลยนะครับ
ครับ inbox ได้
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับดนตรีก็ได้นะครับ
ก็ inbox ได้
ใช่ แล้วก็สำหรับ episode ต่อไป รอติดตามกันว่าเราจะสัมภาษณ์ใครนะครับรบกวน subscribe ไว้ เราจะทิ้งลิงก์ไว้มุมบนขวานะครับ แล้วก็ติดตามในเพจช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการสัมภาษณ์คนต่อไปนะครับ ช่วยกันไลค์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ